สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เราอยู่กันที่เดิมเลย เพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นขวัญใจนะคะ เอฟ ซี เพชรยนต์แน่นอนเลยนะคะ และเป็นรุ่นที่เริ่มจะหายากแล้วพี่พี่ขาสำหรับ Honda Jazz คันนี้ หนึ่งจุดห้า วี ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้มากับเลขไมล์แค่ หนึ่งแสน กิโลเท่านั้น ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ถึง เก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ขานะรายละเอียดเนี่ยคันนี้ขอเงินเดือนไปสองเท่าของค่างวดนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็เป็นเจ้าของ Honda Jazz สวยๆ คันนี้ได้แล้วสำหรับใครที่มองหารถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะพี่ขาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกัน คันนี้ได้เป็นสีดำแบบรอบคันเลยนะคะดำเดิมแท้สีสม่ำเสมอกันทั่วคันเลยพี่ๆนะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าคันนี้ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะโคมไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะคะ มีมาครบเรียบร้อย กระจังด้านหน้าได้เป็นสีโครเมียมตัดกับตัวรถสีดำสวยๆเลยค่ะ ดูสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้สีดำนี่ค่ะสวยมากเลยพี่ขาเนี่ย Honda Jazz เรามีค่อนข้างน้อยแล้ว ใครชอบถูกใจโฉมนี้ รีบเข้ามาดูรถตัวจริง แล้วก็พร้อมทดลองขับได้เลยนะคะ ล้ออลลอยค่ะ มีมาให้ครบนะขอบ สิบห้า สำหรับคันนี้นะ ยางปียังใหม่อยู่เลยลูกค้า ดอกยางยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ มีโคมไฟเลี้ยวในตัวให้ตกแต่งมาเรียบร้อยตามสไตล์ หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ด้านมือจับนะคะ ได้เป็นแบบ Smart Keyless ด้วย เดี๋ยวมาดูด้านใน ด้านในคันนี้มากับเบาะหนังตึงๆเลยนะคะ สวยครบทุกจุดเบาะใหญ่มากๆสำหรับคนนะคะที่ตัวใหญ่หน่อยนะลูกค้าจ๋ามาเป็นเจ้าของ Honda Jazz คันนี้สบายๆเลยนะคะ คอนโซลสะอาดสะอ้านสวยครบพร้อมใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอยน็อตต่างๆนะคะน็อตไม่มีรอยแกะขยับเลยพี่ๆนะสีแต้มเดิมโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะสำหรับคันนี้ค่อนข้างกว้างแล้วก็โล่งเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เสาบี เสาบีต่างๆนะพี่ขาน็อตทุกตัวอยู่ครบทุกจุดค่ะนี่แผ่นเพจนะคะ Honda Thailand ตรงรุ่นแน่นอนค่ะสำหรับเลขเครื่องตัวถังต่างๆนะคะสำหรับคันนี้ไม่มีตกแต่งใดๆมาแน่นอนถือว่าสวยครบเลยนะอ่ะมาดูกันที่แผงประตู แผงประตูนะคะ สวยครบแล้วก็ Honda นะพี่ๆขาประตูเปิดได้ค่อนข้างกว้างเลยลูกค้านะคะจนแบบมุมกล้องเนี่ยแทบจะไม่ถึงเลยนะ สวยครบมากเลย ใครชอบถูกใจนะคะคันนี้นะคะเขาตกแต่งด้วยเอ่อ สีโครเมียมมาให้ด้วยนะ ถือว่าสวยครบลงตัวทุกจุดเลยลูกค้านะคะใครที่หารถใช้งานอเนกประสงค์นะ คือเบาะเขาเนี่ยสามารถปรับพับนอนยาวได้เลยนะคะ จนถึง นี่ เอ่อ ณ ด้านหน้าข้างคนขับได้เลยนะลูกค้านะสามารถปรับนอนยาวได้เลย เป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นนะคะ แล้วก็คันนี้เบาะตึงๆเลยได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูที่น็อตกัน น็อตต่างๆก็ไม่มีรอยงัดแงะกันไขใดๆค่ะ สวยเป๊ะทุกจุดเลยลูกค้านะคะ ประตูต่างๆก็สวยครบนะคะคันนี้นะ กระจกก็เดิมแท้ Honda ทุกบานเลยพี่ๆ นะคะนี่นะเดิมแท้แน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็ ตรงนี่ด้านหลังมีล็อกเด็กให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะคะออปชั่นต่างๆเนี่ยถือว่าเขาจัดมาให้ แบบลงตัวนะ ถือว่าสวยครบแล้ว ด้านท้ายนะคะ คันนี้นะคะไฟต่างๆนะ ก็ไม่มีรอยใดๆเลยพี่ๆนะคะ ไม่มีโคมเหลืองไม่มีแตกลายใดๆค่ะนะคะ ได้เครื่องยนต์ i วี Tech ด้วยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวมาเปิดให้ดู อ่าน่าจะล็อกอยู่นะลูกค้าจ๋านะคะสำหรับคันนี้นะ Honda Jazz นะ ไฟเบรกดวงที่สามก็สวยครบพร้อมใช้สำหรับคันนี้ค่ะนะคะ ถือว่าสวยมากๆ ใครที่หารถอเนกประสงค์จัดไปได้เลยสำหรับคันนี้ โอ้โหประตูเปิดได้กว้างมาก อันนี้เปิดไปแค่ครึ่งเดียวเองนะลูกค้าจ๋า นะคะน็อตต่างๆนะนี่แทบจะไม่เห็นตัวน็อตเลยนะ เดี๋ยวประตูชน เดิมแท้แบบนี้เลยค่ะนะและรถทุกคันของเพชรยนต์นะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ เรามีบริการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ โดยบริษัทเยอรมันมีค่าใช้จ่ายนะลูกค้า แต่เราแต่เพชรยนต์เราดูแลจัดการให้ นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ได้เป็นใบเซอร์ออกมาให้ด้วย และลูกค้าจะได้สบายใจด้วยนะคะ ลูกค้าตรวจสอบได้นะคะ อ่ะ มานะ น็อตต่างๆก็ไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆค่ะ สวยไล่เรียงมาเลย หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ ล็อกประตูล็อกกระจกใช้งานได้ปกติ ด้านมือจับตกแต่งด้วยสีโครเมียมนะคะ ด้านข้างแผงประตูก็มีตกแต่งมาให้ เล็กน้อยตามสไตล์ค่ะ ถือว่าสวยครบลงตัวนะ เสาบีนิดนึง เสาบีต่างๆนะคะ นี่สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ลมยางต่างๆมีให้เห็นให้ครบเลยนะคะ เบาะหนังตึงเปี้ยเลยสำหรับคันนี้ ใครชอบถูกใจรีบเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ Econ Mode มีมาให้ได้ใช้ กันลื่นมีมาให้นะคะ แผงแอร์ต่างๆ สวยครบพร้อมใช้ตกแต่งด้วยสีโครเมียม นะคะ สวยเลยคันนี้พี่ขา ใครที่มองหาโฉมนี้อยู่นะ มาจัดไปได้เลยค่ะ เครื่องเสียงก็ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Air Analog Gear Auto นะสำหรับคันนี้เบรกมือได้เป็นแบบ manual อยู่นะนะคะถือว่าสวยเลย คันนี้พวงมาลัยก็multifunction ฝั่งซ้ายให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มากับเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนกิโลเท่านั้นพี่ๆ ใครชอบถูกใจรีบเข้ามาดูรถตัวจริง แล้วก็ทดลองขับได้เลย เพราะว่า Honda Jazz เนี่ยมีน้อยมากๆเลยตอนนี้นะคะ ใครชอบก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ รุ่นนี้เป็น Honda Jazz หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเก้า มากับเลขไมล์ หนึ่งแสนกิโล ราคาตั้งขาย สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แจ้งติดต่อเซลแอนได้เลย สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ